สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมสองยอห์นข้อสามนะคะ พระกรุณาธิคุณ พระเมตตาคุณ และสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดา และจากพระเยซูคริสต์พระบุตรแห่งพระบิดา จะดำรงอยู่กับเราในความจริงและในความรัก พระคัมภีร์ที่ยกมานี้บอกเราชัดเจนว่าการติดตามพระเจ้านั้นจะต้องอยู่ในความจริงและความรัก เราจะมองเห็นแต่ความรักอย่างเดียวไม่ได้เลย ข้าพเจ้ายอมรับว่าโดยส่วนตัวไม่ใคร่สบายใจนักเมื่อคริสเตียนจะยกคำกล่าวมาอ้างว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก จนละเลยความจริงไป เมื่อได้อ่านจดหมายฝากจากยอห์นฉบับนี้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะยอห์นย้ำว่าทั้งพระกรุณา พระเมตตา และสันติสุขจากพระเจ้า จะดำรงอยู่กับคริสเตียนทุกคนในความจริงและความรักเสมอ หากเรามองเห็นทั้งความจริงและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเข้าใจและยอมจำนนต่อพระเจ้าพระองค์นี้อย่างเต็มที่จริงหรือไม่ เราจะยินดีเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากความจริงและความรักของพระเจ้า และมองเห็นว่านั่นคือพระกรุณา พระเมตตาและสันติสุขจากพระองค์ แต่คริสเตียนที่เห็นแต่ความรักก็จะยอมรับยากสักหน่อย หากพระเจ้าจะทรงโปรดประทานความจริงของพระองค์ให้เราสัมผัส บางคนอาจยอมรับไม่ได้ว่าความจริงจากพระเจ้าจะเป็นพระกรุณา พระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าเลย ขอให้เราลองทบทวนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา เราจะรู้ว่าเรายอมรับและมองเห็นพระเจ้าทั้งด้านความจริงของพระองค์และความรักของพระองค์หรือไม่ คริสเตียนบางคนเลือกเชื่อในความรักของพระเจ้าจนมองข้ามความจริงของพระองค์และไม่ยอมเข้าส่วนในความจริงนั้น ตัวอย่างเช่น หากพระเจ้าจะเปิดเผยให้เราเห็นว่าหนทางแห่งความรอดนั้นอาจจะมีขวากหนามหรือทุกข์ที่รออยู่ กับหนทางแห่งความตายที่อาจจะดูเหมือนราบรื่นหรือสนุกสนานในสายตาของเรา เราอาจพลาดด้วยการมองเห็นแต่มุมความรักว่าพระเจ้าจะไม่ทรงให้เราเผชิญความทุกข์ยากหรือขวากหนามใดๆ แล้วเราก็เลือกเดินทางผิดก็เป็นได้ แต่สำหรับคนที่มองเห็นความจริงของพระเจ้าจะเข้าใจและรู้ว่าแม้จะต้องพบกับสิ่งที่สายตามนุษย์มองว่าแย่หรือลำบาก แต่พระเจ้าจะทรงนำในทุกสิ่งด้วยความจริงเพื่อผลที่ดีกว่าเสมอ ขอพระเจ้าโปรดประทานสติปัญญาแก่เราทุกคนให้มองเห็นทั้งความรักและความจริงจากพระองค์ด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน